กล้วยแก่แล้ว แต่ตัดยังไม่ได้ เพราะมีนกอาศัยอยู่ สงสารเขาอะบ้านเขา มาจับสองครั้งเขาก็บินไปสองครั้งแล้ว นี่ไม่รู้ว่าเขาจะมีไข่อยู่ในนี้หรือเปล่า ก็ยังตัดไม่ได้รอให้มันสุกคาเครือก็แล้วกันเนาะ สงสาร ความสงสารเป็นบ่อเกิดของความเมตตานะคะ เมตตากรุณาปราณีเราต้องมีอยู่ในใจเสมอ ฉะนั้นเราก็ต้องรอก่อนค่ะ การทำอะไรเรานึกถึงใจผู้อื่นเสมอนะคะ เนี่ยกล้วยยายการปลูกไว้ <coughs> ออกพร้อมๆกันเกือบ10เครือเลยถ่ายมาลงคลิปให้เพื่อนๆหรือ FC ดูนะคะ เครือใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะเนี่ยออกดีมากๆเลยเขาบอกปลูกกล้วยออกผลดี จะมีโชคมีลาภ แต่ยายการก็ยังไม่มีโชคอะไรมากมายนะคะ แต่สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่ 70 แล้วแข็งแรงก็เรียกว่าโชคดีแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็ต้องดูแลด้วยนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ยายการก็ไม่มีอะไรจะเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะนอกจากชีวิตประจำวันนะคะ ปลูกไว้ก่อนปลูกบ้าน นิดหน่อย แล้วเราก็ปลูกบ้านได้ปีกว่าแล้วค่ะ กรกฎาปีที่แล้ว แล้วก็นี่ผ่านกรกฎามาก็ได้ปีกว่าแล้ว ก็ได้มีกล้วยมาหลายรอบแล้วค่ะ ได้หลายรุ่นแล้ว แต่รุ่นนี้ออกเยอะหน่อย ออกเป็น10เครือเลยนะคะ ก็จะเอาไว้ห่อข้าวต้มเนาะข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดยายการทำอยู่ ก็พอได้ขายนะฮะ เลี้ยงตัวเอง หวังเงินจากบ้านพี่อยู่ก็ไม่ได้สักทีเนาะรายได้ก็จะมาจากอากาศก็ไม่ได้ ต้องทำเหงื่อไหลไคลย้อย <laughs> เนาะเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะจ๊ะ <laughs> เอามาให้ FC ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมเครือใหญ่เบิ่มเบิ่มเลย <coughs> ก็นานแล้วไม่ได้ทำคลิป มีคลิปเล็กคลิปน้อยเอามาให้ดู อันนี้ก็เอากล้วยมาให้ดูวันนี้อะไรก็จะได้กล้วยกล้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่กล้วยกล้วยนะคะ ทุกคนเนาะเห็นไหมตะวันขึ้นจ้าอะไรวันเนี้ยถ่ายมาให้ดูนะคะ ทุ่งนาฟ้าต้นกล้วยสวยงามนะคะ ตอนเช้าๆเนาะ ก็คลิปนี้ดีมีประโยชน์ติดตามคลิปหน้านะคะ